นี่คือหนังสิงโตเทียม ผมเตรียมไว้ ทำผ้ารองอาน ชิ้นล่างสุด คือชิ้นที่สัมผัส กับ หลังม้า เป็นวัสดุที่นุ่ม ผ้าสักหลาด ผมเตรียมไว้ ทำผ้ารองอาน ในส่วนที่รับแรงกระแทก คือจะเป็น ส่วนที่อยู่ตรงกลาง ผ้าทอพื้นเมือง ของภาคเหนือ ผมเตรียมไว้สำหรับ เป็นผ้ารองอาน ชิ้นที่อยู่บนสุด คือเป็นชิ้นที่อยู่ติดกับอาน ผ้า ชิ้นที่อยู่บนสุดนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าสวยงาม ผมจึงเลือก ผ้าทอพื้นเมืองทางภาคเหนือ มาเป็น ชิ้นบนสุด สรุปแล้วผ้ารองอานจะประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนที่ติด กับหลังม้า เป็นหนังสิงโตเทียม ส่วนกลางที่รับแรงกระแทก เป็นผ้าสักหลาด ส่วนบนสุด ที่เอาไว้สำหรับโชว์ เป็นผ้าทอของภาคเหนือ ผมเอาผ้ารองอานอันเก่า มาทาบกับ อานใหม่ เพื่อจะได้รู้ว่าขนาด ของ ผ้ารองอานใหม่ควรจะเป็นเท่าไหร่ ความกว้างของผ้ารองอาน ต้องพอดีที่จะ รับ หัว ถึงท้ายอานได้ สำหรับชาย ของผ้ารองอาน ต้องยาวพอดี ถ้ายาวเกินไปก็ไม่สวย แต่ถ้าสั้น จนหัวเข็มขัด ของสายรัดอก อยู่นอกผ้ารองอานก็จะทำให้ม้าบาดเจ็บ ความยาวของสายรัดอก เมื่อ รัดอกม้าแล้ว หัวเข็มขัด จะต้องอยู่ในผ้ารองอานนะครับ ก็คือถ้าสายสั้นเกินไป ไอตัวหัวเข็มขัดก็จะอยู่นอกผ้ารองอาน นะครับตำแหน่งพอดีอยู่ประมาณรูป วิดีโอที่แล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึง สายเข็มขัด นะครับสายเข็มขัดที่ติดอยู่กับ อานม้า สายเข็มขัด ถ้าสั้นเกินไป นะครับเวลา เราติด สายรัดอกเข้าไป ก็ไม่มีที่จับนะครับพอไม่มีที่จับ แรงที่จะดึง ให้สายรัดอกแน่น ก็ มีไม่พอแต่ถ้ายาวเกินไป ปลายของสาย เข็มขัดของอาน ก็จะไปตกไปที่สีข้างม้าทำให้ม้าจักจี้ เนื่องจากผ้ารองอานอันเดิม ขนาด พอดีอยู่แล้ว ผมจึงนำ ขนาดของผ้า รองอาน อันเดิม มา ทาบ กับผ้าสักหลาด เพื่อวัดขนาด เมื่อได้ขนาดของ ผ้าสักหลาดแล้ว นำผ้าสักหลาดมาทาบ กับหนังสิงโตเทียม เพื่อจะตัด เมื่อนำ ผ้า <coughs> พื้นเมืองมาทาบ นะครับ ความยาว ได้ ยาวเกินไปเท่าที่ผมพับไว้แต่ความกว้างไม่พอครับ ผมกำลังจะต่อชายที่ตัดเข้าด้วยกัน ต่อผ้าเข้าด้วยกันแล้ว ลายไม่ค่อยตรงกัน แต่ก็ต้องจำยอมครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าส่วนนี้คือส่วนที่อยู่ตรงใต้คอม้าไม่ได้โชว์อะไรมาก ไม่สำเร็จครับ ความยาวไม่พอ เดี๋ยวต้องดัดแปลงวิธีใหม่ ผมต้องดัดแปลงอีกรอบหนึ่ง ส่วนนี้นะครับส่วนนี้เป็นส่วนชาย ส่วนนี้เป็นส่วนชาย ที่โชว์ แต่ส่วนนี้อยู่กลางอานไม่ได้โชว์ นะครับ อีกประเดี๋ยว ผมต้องดัดแปลง เอาตรงชายตรงนี้ ชายตรงนี้เป็นผ้าสวย นะครับชายตรงโน้นเป็นผ้าสวย ชายด้านนี้เป็นผ้าสวย นะครับเป็นผ้าสวยสองด้าน ตรงกลางตรงนี้ ตรงกลางตรงที่มือผมชี้ตรงนี้อยู่กลางอานมองไม่เห็น นะครับ อีกประเดี๋ยวผมจะต้องดัดแปลงเอาผ้านี้ใส่ เอาผ้าส่วนนี้อยู่ตรงกลางอาน นะครับเพราะว่าไม่เห็น ก็เดี๋ยวผมจะต้องตัดแล้วเอาปะเอาตัวนี้อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวคอยดูนะครับ ต่อผ้าเสร็จแล้วครับ มีช่องโหว่ตรงกลาง เดี๋ยวลองดูว่าผมจะทำยังไงต่อไปนะครับ มีหนังสิงโตเทียม ที่เหลือจากการเย็บอาน เอามาปิดช่องนี้พอดีเลยครับ คราวนี้ถึงเวลาทากาว เพื่อไม่ให้ผ้าขยับ ทากาวเสร็จแล้ว ต้องทิ้ง ให้กาวแห้ง เพื่อไม่บังคับไม่ให้ <coughs> ตัวเอง ใจร้อน ผมจะไปทำงานอย่างอื่นก่อน เมื่อวานตัดต้นกฐินไว้ หลายต้น ลากมายังไม่หมด เดี๋ยวไปลากต้นกฐินมาให้ม้า พอลากเสร็จก็พอดีกาวแห้งพอดี เสร็จแล้วครับใช้เวลา3 ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวผมจะลอง วางอานแล้วครับสวยพอสมควร ชุดนี้ ตั้งใจ ทำไว้ ให้กับม้าโปลิสนะครับ ไม่แน่ว่า จะวางได้ป่าวันก่อนผม ลองเอาผ้า ลองอานไปวางหลังเขายอม นะครับแต่ยังไม่เคยเอาอานวาง แต่คิดว่า ฝึก ใส่สายรัดอกคงอีกหลายวันเลยครับ เพราะว่าวันก่อนผมฝึก ใช้เชือกรัดเฉยๆยังดิ้นเขาคงจักจี้ครับ เพื่อนๆอยากจะทำก็เชิญนะครับ อย่างที่ผมบอก เมื่อวาน ผมดีใจมีแฟนคลับ หนึ่งท่าน บอกว่า ได้แรงบันดาลใจ จะเย็บอานเอง